มากด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ พร้อมปฏิวัติการเรียนรู้ ให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง เรียนที่คณะบริหารธุรกิจเหมือนได้ทำธุรกิจจริง HATYAI Business School มหาวิทยาลัยหาดใหญ่